อัปเดตราคามันสำปะหลังล่าสุดประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม หกหก เรามาเช็คกันเลยนะคะว่าราคาเป็นอย่างไร ก่อนอื่นก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากทุกท่านกดติดตามให้หน่อยจากขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ไปรับชมรับฟังข่าวกันเลย มันสำปะหลังหัวมันสดจังหวัดนครราชสีมาเชื้อแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาอยู่ที่ สามบาท สิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม ถึง สามบาท สี่สิบห้า สตางค์ต่อกิโลกรัม มันเส้นคลังสินค้าจังหวัดพระนครศรีอยุธยาราคาอยู่ที่ แปดบาท ยี่สิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม ถึง แปดบาท แปดสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม มันเส้นคลังสินค้าจังหวัดชลบุรีราคาอยู่ที่ แปดบาท ยี่สิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม ถึง แปดบาท สามสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม ชนิดสุดท้ายได้แก่แป้งมันคลังสินค้ากรุงเทพมหานครและปริมณฑล ราคาอยู่ที่ สิบแปดบาท ห้าสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ ขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายในอีกหนึ่งครั้ง ที่แอดมินหยิบข่าวสารเรื่องราคามันสำปะหลังประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม หกหก มาฝากพี่ๆน้องๆกัน ราคาจังหวัดของท่านท้องถิ่นของท่านเป็นอย่างไร ถูกหรือแพง ราคาตกหรือราคาขึ้นก็คอมเมนต์พูดคุยแจ้งข่าวกันได้นะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวไปก่อนไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ